ฝากกดไลค์ กดติดตาม พร้อมกับกดกระดิ่งให้กับช่องมิชา สีดา ชาแนล นำแน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน พบกันในช่องมิชา สีดา ชาแนล มาละจ้า เป็นช่องพากินพาเที่ยวแบบสบายๆ สไตล์มิชา สีดาเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้เป็นวันหยุดของพ่อใหญ่จ้า แล้วค่ะพ่อใหญ่กับยายสีดาก็สิพาพี่พาน้องมากินข้าวนำกันจ้า ยายสีดาได้หอยเนาะจ้ะเนาะ เมื่อวานนี้ได้ไปซุปเปอร์มาร์เก็ตก็เลยไปเจอหอยจ้า ก็อยากกินเนาะ เป็นหอยแมลงภู่เนาะจ้ะเนาะ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ จ้า เนี่ยจ้ะ คุณพ่อใหญ่ก็ได้ปลาเนาะจ้ะเนาะ ปลาทอดให้ลาว แล้วก็สลัดจ้า แล้วยายสีก็มีผักแอ้มหลายอย่าง มีสลัด มีผักชี แล้วก็มีผักสะระแหน่บ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ จ้า มาจ้า แซ่บๆ นำกัน แต่ว่าก่อนที่สิไปรับชมคลิปเฮา โปรดช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกับกดกระดิ่ง เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆ ไปของเฮาเด้อจ้าเด้อ มาจ้า แซ่บๆ นำกันจ้า Guten Appetit.
Guten Appetit. Prost.
Prost. <laughs> ตามระเบียบจ้ะ กินน้ำก่อน
Mal probieren.
ยะ จะมาแซ่บๆ นำกัน
แซ่บ
แซ่บไหม
แซ่บไหม Hast du sehr lecker gemacht.
Danke schön.
Den Fisch. Lecker gebraten.
Danke. มาจ้า แซ่บๆ นำกัน พอดีไปเจอหอยเนาะจ้ะเนาะ อยู่อันร้านซุปเปอร์มาร์เก็ต อันที่จริงตั้งใจว่าสิไปกินบ้านเฮาจ้ะ แต่ว่าปีนี้บ่ได้ไปเนาะจ้ะเนาะ กลับบ่ได้ กินอยู่นี่ ลองกินหอยบ้านเขาเจ้าสิแซ่บคือหอยบ้านเฮาบ่
Hast du schon probiert? Jetzt?
อืม
Und?
แซ่บอยู่จ้ะ หวานอยู่ มื้อนั้นไปพ้ออยู่อันห้างริเวอร์เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าบ่ได้ซื้อมา มื้อวานนี้ไปอันห้าง Aldi เนาะ อยาก ก็เลยไป
Aldi Supermarkt.
Aldi ซุปเปอร์มาร์เก็ตเนาะจ้ะเนาะ คนละห้างกัน บัดนี้มันสิโตน้อยกว่า แต่ว่าเพราะว่าเป็นหยังจ้ะ ขี้คร้าน ขี้คร้านเที่ยวไปเที่ยวมาเนาะจ้ะเนาะ
อร่อยไหม
อร่อย Probieren.
Für dich. Danke.
พ่อใหญ่ลาวบ่มัก เอาสิกินผู้เดียว Fisch อร่อยไหมคะ
อร่อย Sehr lecker. Sehr lecker.
มื้อนี้ยามมื้อเช้านะจ๊ะเนาะ มื้อนี้บ่ได้กินขนมปัง พ่อใหญ่เห็นปลา ยายสีเห็นบักหอย เปลี่ยนเมนูปกติ ยามมื้อเช้ากินขนมปังจ้า บัดที่นี่มื้อนี้อยากกิน เห็นหอยก็อยากกินก็จัดเลยยามมื้อเช้าเลยจ้ะ พ่อใหญ่เราก็มักกินปลา สะระแหน่
Anders als in Thailand oder gleich oder ähnlich?
Denke gleiche.
Ja?
อืม
Ja, nur ein bisschen klein, ne?
อืม พ่อใหญ่ถามว่า คือกันอยู่กับประเทศไทยบ่ยายศรีก็ว่าคือกันอยู่จ้ะแต่ว่ามัน ตัวน้อยกว่ากัน อันนี้จ้ะ9 โมงเช้าเนาะจ้ะเนาะ อากาศข้างนอกก็มืดครึ้มคือเก่า มื้อนี้แดดบ่ออกเบิดมื้อ เอาก็อากาศก็หนาวเย็น แดดก็บ่มี เป็นเรื่องปกติจ้าเพราะว่าสลัดเอาเล็กก็ชัด
Mhm. Beides sehr lecker. Hast du gut gemacht.
Danke Danke
<laughs> Wie immer.
เฮ็ดให้เราได้อยู่จ้ะแต่ว่ายายศรีบ่มักกิน กินแบบเนาะกินบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ รสชาติมันก็สิรสจัดกว่ากัน
Schatz,
Bitte?
in Thailand kannst du Fisch genauso machen, genauso braten wie den? Kann man, ne?
Ja, ja.
Mhm.
ถามว่าสหา อยู่ประเทศไทยเฮ็ดได้บ่ เฮ็ดได้เนาะจ้ะเนาะแต่ว่าห้างแค่ปลามันก็สิ ปลาบ้านเฮา มันก็สิคนละอย่างกับของเพิ่น Aber andere Fischนะ wir muss
Mhm.
zum Supermarkt gehen
Ja.
und gucken.
Mhm.
Ich nicht sicher.
Hat viele, ne?
อืม เลยสิว่าเฮ็ดได้อยู่จ้ะแต่ว่ามันคนละปลาแต่ว่าเราต้องไป เบิ่งอยู่ห้างเนาะจ้ะเนาะ ว่าสิมีปลาแบบนี้บ่
Gut, dass wir zwei Stücke genommen haben.
Ja. อืม
Ein Stück wäre zu wenig, nicht neu.
Ja. อืม พ่อใหญ่แซ่บ ใครแน่ซื้อมาสองแพ็คแล้ววะ <laughs> ซื้อมาแพ็คเดียวก็น้อยโพด แม่นแล้วบ่อิ่ม <laughs> มื้อนี้ใครแน่จะมีหมู่กิน มีหมู่กินมีหมู่เว้ามันก็ บ่เงียบเหงานะจ๊ะเนาะ กินผู้เดียวกะมิดอิ่มซิมอยู่ บ่มีหมู่ปากหมู่เว้า
Im.
อิ่ม
Mhm.
<laughs> กินสลัดไหม
Mhm.
กินสลัดด้วย แล้วสีหนึ่งเอา แต่ว่าบ่ได้มีโหระพาใส่ ใส่ตะไคร้ทั้งใต้จ้ะ มันหอม จ้า พี่น้อง พ่อใหญ่มิชาแล้วก็อิ่มแล้วนะจ๊ะเนาะ <laughs> ยายสีกะ วิดีโอนี้กะขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะจ๊ะเนาะ ยายสีดากับพ่อใหญ่มิชากะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนที่เข้ามารับชมวิดีโอของเฮาจ้า ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆ ถูกหวยกันสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จ้ะ ยายสีก็สิกินต่อ
Tschüss.
Tschüss.
Bye bye.